เฮ้ยต่อยจริง
ครับผม
ต่อยจริง
ครับผม
สปลาวนะเนี่ย
ปลายเดือนปลายเดือน
ลูกสี่มือมันโดนสองหมัดเลย ซิกกันหนึ่งไร่
เสียเอาไปต่อยรับเนินวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยเสีย
ต่อยใหม่นะ
แก้มือใหม่แก้มือ
ไปต่อยไปต่อยรับเนินวันที่ยี่สิบเจ็ดไงเปิดหัวเลย
ได้ได้ได้
ครับรายการรายการใหญ่เลย
รายการใหญ่อ่ะไป
ครับ
แก้มือเลยพี่นะ
ครับผมแก้มือ
แก้มือใหม่นะ
กับเมืองลาวเหมือนเดิม
ก็ไฟนี้ปลดล็อกแล้วครับ
ฮะ
ไฟนี้ก็ปลดล็อกแล้ว
ปลดล็อกแล้วแพ้มากี่ครั้งขอโทษนะ
แปดไฟแล้วครับ
เฮ้ยแปดไฟ ไฟนี้ปลดล็อก
ครับ
เห็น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 พูดก่อนชกว่าถ้าเกิดไฟนี้แพ้ก็จะเลิกมวย
ไม่ถึงกับเลิกครับ
วันนี้เป็นไงบ้างไอ้คุมเกมอะไรได้ยังไงอ่ะ
ดีใจครับไปพลาดปลายยกสี่
ยกสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหโหนกแก้มยังปูดอยู่เลยใช่ไหมโดนหมัดกี่หมัดอ่ะ
โดนหมัดหนึ่งสองหมัดเลยครับ
สองหมัดเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห มั่นใจนะหมดยกสุดท้ายมั่นใจไหมก็ต่างคนต่างต่างต่างคนต่างเต้นฮะ
คู่ขี้สูสี
คู่ขี้อยู่
ครับผม
ตอนนั้นคิดถึงอะไรอ่ะ
ก็ ยัง ควบคุมอยู่ครับ
ถ้าการเช่านี่มีใบบนบานศาลเก่าอะไรไว้บ้างไหมเนี่ย
ครับผม
มีมีเยอะไหมมีบนอะไรไว้บ้างอ่ะ มีบนอะไรไว้บ้าง
อะไรนะครับ
มีบนอะไรไว้บ้าง
ยังยังครับ
อ๋อยังไม่บนเลย
ครับผม
อ๋อ เอ้า
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับขอบคุณเสี่ยน้องและเสี่ยโบ๊ทครับแล้วก็ทีมงานครับผมที่คอยสนับสนุนครับผมขอบคุณครับ
เอาละครับแจ็ควันนี้ปลดล็อกตัวเองแจ้งเกิดแล้วนี่ฮะวันนี้มาขอบคุณเสี่ยน้อง
ใช่ไหม
เอาละครับตัวเก่าแน่นอนครับยี่สิบเจ็ดเมษายนติดตาม
เจอกันใหม่ครับเนี่ย